นัทมีเรียเล่าให้หมอดูช่วยเช็คดวงอั้มอธิชาติหวั่นใจข่าวลือเป็นเกย์ กลายเป็นกระแสดังในโลกโซเชียลกับโมเมนต์เต๋าสมชายและนัทมีเรียกลับมาเจอกันอีกครั้งบนเวทีคอนเสิร์ตหลังจากที่ทั้งคู่เลิกรากันไปเกือบ 20 ปีและยังมีการร้องเพลงรักไม่ช่วยอะไรที่นัทแต่งในเต๋าในช่วงที่เลิกรากันล่าสุดในรายการแฉนัทมีเรียได้ควงสามีอั้มอธิชาติชุมนานนท์มาพูดคุยถึงเรื่องราวความรักและความรู้สึกที่เต๋านัทมีโมเมนต์ซึ้งๆด้วยกันบนเวทีโดยนัทเผยว่าเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาก่อนแล้วก็เต๋าเป็นคนแนะนำให้อ้ำรู้จักนัท จากนั้นอ้ำอธิชาติเล่าว่าตอนนั้นรู้จักกันตั้งแต่สมัยเล่นละครด้วยกันแล้วก็ได้เจอคุณนัทหลังจากที่เขาเลิกกันแล้วนะครับเจอกันตามงานทำบุญแล้วเราก็เลยได้รู้จักกันหลังจากนั้นครับ เพลงรักไม่ช่วยอะไรกลับมาในรอบเกือบ20 ปีมดดำยังได้เผยต่อว่าพวกเราอยู่กันมาขนาดนี้เป็นเพื่อนกันหมดทั้งวงการเพราะสมัยก่อนไม่ได้มีดาราเยอะเหมือนสมัยนี้ก่อนจะเล่าถึงช่วงก่อนที่จะคบกันว่านัทเคยนอยข่าวเป็นเกย์ของอ้ำจนถึงขั้นต้องพึ่งหมอดู คือต้องบอกว่าก็ข้ามช็อตที่เขามาจีบอยู่ยาวนานหลายเดือนมากๆจนเราก็คิดว่าน้องเขาก็น่ารักดีตอนนั้นแต่มีคนเริ่มแซวว่าเขาจะใช่หรือเปล่าเราก็ไม่มั่นใจก็เลยเช็คก่อนดีกว่าเราก็ไปดูอาจารย์ที่นับถือมากๆท่านก็บอกว่าเขาจะมีดาวเทวีที่แบบมีความเป็นผู้หญิงอะในความที่เข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงหรืออะไรอย่างนั้นแต่ไม่ได้เป็นผู้หญิงหรือเกย์นะฟันธงเลยว่าไม่ใช่ก็โอเคดวงก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเราก็ดูด้วยตัวเองด้วยพฤติกรรมอะไรหลายๆอย่างมันก็เสมอต้นเสมอปลาย ซึ่งอ้ำก็ได้เล่าต่อว่าเขาก็มีดูว่าเรากรีดนิ้วหรือเปล่าเริ่มสังเกตคือผมว่าพอเริ่มคบกันจริงจังพอมีข่าวก็จะมีเพื่อนถามว่าแบบแน่ใจหรออะไรแบบนี้พร้อมถามนัทว่ามีสังเกตจริงไหมและนัทก็ยอมรับว่านิดหน่อยแต่นัทว่าของแบบนี้ไม่ได้ดูยากมันจากความรู้สึกมันบอกอ่ะแล้วเราก็รู้ว่าเขาจิตใจยังไงเรารู้ดีที่สุดซึ่งจากวันที่ตัดสินใจเป็นแฟนกันจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 14 ปีแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ